สนับสนุนรายการโดย เครือโรงพยาบาลพญาไท
ตอนนี้คุณหมอเหมือนกับจะมีอะไรสักอย่าง ผมยังไม่ถาม ผมมีเรื่องฉุกเฉินเกิดขึ้นครับ คุณหมอสันเชิญครับ คุณหมอเชิญครับ
ค่ะ
ก็เป็นรายงานจากคุณหมอเวรในวอร์ดนะฮะ
ครับ
ค่ะ
คนไข้รับไปแล้วแปดชั่วโมง
ครับ
คนไข้มี hypovolemic shock ไข้มี cardiac arrest แล้วก็ปั๊มอยู่สามสิบนาทีแล้วไม่ขึ้น นี่เป็นรายงานจากวอร์ดนะ ก็ผมแจ้งข่าวเท่านี้ก่อน
ประเด็นคือผมฟังแล้วผมไม่เข้าใจ เป็นภาษาหมอหมดเลย
ค่ะ
เมื่อกี้คืออะไรครับ
ก็คือคนไข้หลังจากที่อยู่ในโรงพยาบาลไปอะครับ
เมื่อกี้
มีสภาวะที่เรียกว่าวัดวัดความดันไม่ได้ มีหัวใจหยุดเต้น แล้วก็ได้ช่วยฟื้นคืนชีพอยู่ สามสิบ นาที
ฮะ
ก็ไม่สามารถที่จะกู้ชีวิตขึ้นมาได้
ขึ้นมาได้
แปลว่า
คือมีมีอาการช็อกจากการเสียเลือดอะค่ะ แล้วก็ ก็คือ
แปลว่า
หมายถึง
คนไข้
เสียชีวิต
เสียชีวิต
ปัญหาคือ คุณแม่ของคนไข้ ยังอยู่ในโรงพยาบาล เท่าที่ผมทราบ ไม่ใช่งานของผม คุณหมอต้องเป็นผู้ อธิบายความเหล่านี้ให้แม่เขา คุณหมอทำได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ค่ะ
รู้สึก
คุณหมอคิดว่าให้คุณแม่นั่งหรือยืนดีครับ
อาการน้อง
ให้คุณแม่นั่งจะดี
นั่ง
นั่งครับ
กว่าค่ะ
คุณหมอจัดการเองนะครับ เมื่อคุณแม่มาผมไม่มีตัวตนผมไม่ได้อยู่ในห้องนี้มีสี่ท่านอยู่ในห้องนี้คือแม่และหมอสามท่านเดี๋ยวผมไปเชิญนะครับ คุณแม่ครับ คุณหมอมีเรื่องจะคุยกับคุณแม่
ค่ะ
ครับคุณแม่เชิญนั่งครับ
เชิญคุณแม่นั่งเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัส
เป็นคุณหมอที่ดูแลน้องนะคะ คุณแม่ทราบเรื่องเกี่ยวกับน้องยังไงบ้างคะตอนนี้ เรื่องอาการล่าสุด
ก็ น้องก็ช็อกมาแล้วก็พามาที่โรงพยาบาล
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ตอนนี้นะคะ การวินิจฉัยของเราอะค่ะ น้องเรด้าเนี่ยค่ะ เป็นไข้เลือดออกค่ะ คุณแม่รู้จักโรคไข้เลือดออกไหมคะ
เป็นไข้เลือดออก
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
คุณแม่พอจะทราบไหมว่าโรคไข้เลือดออกเป็นยังไง จะมีอาการยังไงบ้าง มีภาวะแทรกซ้อนยังไงบ้าง
ก็พอพอทราบมาบ้างเล็กน้อยนะคะแต่ก็อาจจะ ไม่ได้ไม่ได้ทราบข้อมูลอย่างแน่ชัดนะคะ
คือว่าน้องเนี่ยคือวินิจฉัยเป็นไข้เลือดออก แล้วก็ตอนที่มาเนี่ยน้องก็มีอาการซึมลงแล้วนะคะ แล้วก็
ทีนี้ตัวโรคไข้เลือดออกอะครับคือมันก็จะมีหลายหลายระดับความรุนแรงอะนะครับคุณแม่ก็คือตั้งแต่บางคนที่เป็นไข้ธรรมดาเฉยๆแล้วก็ดีขึ้นนะครับกับบางคนที่เอ่ออย่างที่ชื่อชื่อโรคอะครับก็คือเป็นไข้เลือดออกใช่ไหมครับบางคนก็จะสามารถมีเลือดออกได้มีเอ่อเหมือนสารน้ำในร่างกายเนี่ยคือรั่วออกไปอะครับทำให้เหนื่อยทำให้หอบได้ครับคล้ายๆกับของน้องน้องเอ่อเรด้านะครับที่ เขาเหนื่อยแล้วเขาหอบนะครับ
ค่ะ
อย่างที่คุณแม่ทราบว่าที่น้องมาด้วยอาการของเรื่องซึมนะครับไม่ยอมเล่นนะครับซึ่งตอนที่แรกรับเนี่ยน้องมีปัญหาเรื่องสารน้ำที่อยู่ในเส้นเลือดเนี่ยมันรั่วออกไปอยู่ตามที่ต่างๆในร่างกายออกไปอยู่ในปอดของน้องก็ทำให้น้องมีอาการหอบเหนื่อยนะครับแล้วก็ทำให้สารน้ำในร่างกายเนี่ยไม่เพียงพอไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายน้องก็มีภาวะช็อกนะครับซึ่งทางทีมแพทย์เนี่ยก็ได้ช่วยเหลืออย่างเต็มที่มีการให้สารน้ำมีการดูแลเรื่องต่างๆอย่างเต็มที่แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ น้องเนี่ยมีภาวะเรื่องของสารน้ำในหลอดเลือดไม่เพียงพอทำให้มีอาการของ ภาวะของการหยุดหายใจแล้วก็ภาวะของหัวใจหยุดเต้นนะครับซึ่งตอนนี้ทางทีมแพทย์ได้ช่วยอย่างเต็มที่มีการให้สารน้ำกลับเข้าไปในร่างกายมีการให้ยากระตุ้นการทำงานของหัวใจมีการช่วย ปั๊มช่วยคืนชีพน้องตอนนี้เป็นเวลาประมาณสามสิบนาทีแล้วนะครับแต่ว่าผลที่ออกมาเนี่ย น้องก็คือน้องยังมีภาวะของการหยุดเต้นของหัวใจอยู่ นะครับ
ถ้างั้น ถ้างั้นดิฉันก็เชื่ออีกอะค่ะว่าคุณหมอช่วยได้แน่นอนค่ะเพราะว่าน้องเรด้าเนี่ยเขาเป็นเด็กที่แข็งแรงมากเลยนะคะแล้วเขาก็มีภูมิต้านทานที่ดีด้วย ดิฉันมั่นใจค่ะว่าลูกอะยังไงไม่ไม่เป็นอะไรแน่นอนนะคะใช่ไหมคะคุณหมอ
คือโรคของน้องเนี่ยมันดำเนินมาถึงขั้นที่มีภาวะแทรกซ้อนที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงซึ่งตอนนี้เราช่วยเหลือเป็นเวลาประมาณสามสิบนาทีแล้ว
ก็
นะครับแต่ว่าการตอบสนองต่างๆทั้งสัญญาณชีพทั้งการเต้นของหัวใจของน้องตอนนี้ก็คือยังไม่กลับมานะครับก็เลยอยากจะมาแจ้งผลให้คุณแม่ทราบแล้วก็ร่วมกันวางแผนการรักษาต่อไปว่าเราจะรักษาต่อไปยังไงดีจะให้ช่วยเหลือต่อไปเรื่อยๆเลยหรือเปล่าหรือว่าจะให้หยุดการช่วยเหลืออันนี้ก็คือแล้วแต่คุณแม่ตัดสินใจนะครับทางหมอทางโรงพยาบาลของเราก็ช่วยเต็มที่อยู่แล้ว นะครับ
คุณหมอคุณหมอช่วยพูดตรงๆมาหน่อยได้ไหมคะว่ามันว่ามันคืออะไรกันแน่อะ
เอ่อ ก็คือหมายถึงว่าน้องเนี่ยแบบอาจจะเสียชีวิตนะคะคุณแม่